เอาทิชชู่มาเช็ดก่อนปากคอด้วยน่ะ มันมีระวังกลางเลยเด้อ นี่กินตับเนี่ย กินตับ ตับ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 ไก่ไก่ไก่ตับ เดี๋ยวยายแบบทิชชู่ก่อนนะ แป๊บนึงนะ โอ้ยตรงไหน อะไรลูกอะไร อ๋อเช็ดหน่อยเช็ดหน่อย เช็ดหน่อยมาแล้วยายอ่ะ
ไก่จู
ยายมาแล้ว
ไก่เร็ว
ไปแล้วยาย
ให้ทำอะไร
ยาย
แล้วไก่
อืมไก่ ออกกำลังไก่แล้วเขาบอก
โอตีออกกำลังกายเร็ว เอาเนี่ย
เช็ดเช็ดเช็ด
อันซื้อกาแฟ
เค็มสิโอ้ขมด้วย
ไม่ใช่โจ๊ก
ขมบ่
แซ่บสำหรับลุงพอดี
อ้ามไก่ไก่
เอาเอาไม่กล้างติเจน
ไก่เร็ว
แซ่บบ่
บ่ขมจ้ะ
อันเข้าตาเลยอันเข้าตา
อ๋อนี่ปลาขาวดอกมันเป็นยัง
เขายี่แมวฝากซื้อบักทันเนี่ยซื้อให้เขาสองโล
แมว
แมวกับอียา
โอ้
เอาขาหมูเดี๋ยวกล้องเดี๋ยวกล้องสุดท้าย
เต้
แฟนรอประวัน
ปลา
อันไม่ยากายแต่มึงว่าโอ้ยเขาว่าจะสร้างที่หมดเราตีกันนะ
เลี้ยงยังไง
ฮะ
เลี้ยงยังผู้ใดฝาก
เดี๋ยวตั้งแต่นี้เรากล้องเดียวเอาขาหมู
ว้า ยใครฝากขนมมาให้หนู เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนยายแกะก่อนนะ ยายแกะก่อนนะคะ
โอ้ยหัว
อืม ฮอนติ
อืม
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่บีไม่ไหว
ไหน
หนูหนูดูนี่ก่อนสวัสดีค่ะ
ไหน
สวัสดีก่อนลูกหนูเพิ่งตื่นดูทรงผมหนูสิ
ช้อนไหนช้อนไหนปะนะ
ช้อนเหรอ
ช้อนไม่มีลูกช้อนไม่มี
อ๋อเขาจะกินเหรอ เขากินข้าวกับปลาซิวไม่ใช่หนู นี่ใครส่งอันนี้มาให้หนูเนาะ
เอาไว้แกะนี่
อันนี้อันนี้แกะเลยเหรอลูก อันนี้ขนมขนมขนมอะไรอ่ะเขาเรียกขนมอะไรนี่นะ
เดี๋ยวยายแกะให้มา
เนี่ยนะขนมอย่างนี้
ซาลาเปาตัวนี้
อ๋อซาลาเปาอ๋อ
เห็นบ่
อ๋อ
มันเป็นซาลาเปาเดี๋ยวยายเอาให้ช้อนเนี่ยยายเอาให้เอาไม้ยายดูสิ
เอานี่ไงช้อนหนู
เออมายายเออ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 
อ๋อเขาจะไปตักกิน
เออ อุ้ย ยายเก็บไม่เป็น
สวัสดีค่ะ
ยายบ้านนอกยายเก็บไม่เป็น
หนึ่งพัน เอาหนูกินอะไรมันหนูกินเม็ดมันไม่ได้นะลูกหนูต้องกินอันนี้มัน
โอ้ขนมมันนั่นตัวนี้ไหมขนมจีนตัวนี้ไหม แกน
ขอบคุณนะคะไม่รู้ใครส่งมาให้ยายแต่นะ
จับเลยลูกไม่ได้ตัด อันนี้จ้า
ขอบคุณนะคะที่ส่งมาให้หนูกินน้องเพชรน้องพลอยกิน
ตัดกินเลย ตัดกินเลย
ผู้ส่งคือคุณ
อร่อยไหม
คุณวรารัตน์โพสี
อร่อย อันนี้ให้พี่พลอย ไม่ต้องตัดไม่ต้องตัดเดี๋ยวมันเละมันเละ
คุณวรารัตน์โพสีอะไรเนี่ย
ถ้าจะตัดต้องตัดอย่างนี้มาเอาวางไว้เอาวางไว้นี่เอาวางไว้นี่
อะไรเนาะนี่กรุงเทพโอ้ยเนี่ยนี่เนาะมันอย่างฉะเชิงเทราโอ้ยอย่างเนาะนี่
นั่งลง นั่งลงเออ
โอ้เดี๋ยวเด้ออ่านบ่คันนี่นั่น เมืองแพร่อู้ขอบคุณค่ะ
ยายจัดให้
จากจังหวัดแพร่พูนา
เออขนมแพร่เหมือนกัน
เออ
ขนมจีนต้น
ขอบคุณนะคะถึงแล้วแต่ว่าเมียต่อยตีบอกของบ้านให้ถึงแต่เมื่อวันที่
เอา
ให้บอกให้โทรหาเขาอยู่
ส่งยังไงแล้วล่ะ
แล้วส่งปลาหมึกมาให้บอมาให้หลานกับหมูเนี่ยหมูมาให้หลานป้อนเข่าหลานเนี่ย
อ้ำ
แล้วส่งมาให้แต่ว่าให้หอดได้หลายมือแล้ว โอ้ยสวยให้ทรงผมไหม หยาหยาหงองหงองแต่เนี่ย
มันก็ตื่นสิ
มันคือทรงผมแมนให้เออทรงผมแมน
น้องเพชรน้องเพชรคือแม่ให้คักอีดีว่ะ
แต่หน่อย ใส่เพชร
ใช่ละ
คุณเพชรน้ำเจ้า ใส่หลักคนนะนี่พอ
ยายเห็นสมือยายกะหลง
ซื้ออะไรไหมเนี่ยซื้ออะไรมั่งเนี่ย
อะไร อันน่ะใบ กระซื้อตำป้า ข้าวหมู นี่บีซื้อเคียงใส่ในโคแลนน้ำเล้าหุ่น เบนมัน ห้าบาทที่ใส่วะ นี่นะ โอ้ยไปกินใส่บักฮุง
ซื้อน้ำปลา ปลาล่าพร้อมมีบุญล่ำพร้อมโอ้ยมีบุญล่ำ
ซื้อไหนอัน เดี๋ยว
อืม
เพิ่นก็บอกเซฟ
นั่นแหละคือว่าเอาอันนั้น
ซื้อไหน ซื้อไหนซีเอ สามร้อย สามร้อย สี่ร้อยสามสิบ สองบาท วันทอนห้าร้อย โอ้ย
โอ้ยตดใส่ไรสด
เอาได้สดเลย
จ้าขอโทษนะลูก